เมื่อวันก่อนผมไปเห็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งเขาจัดทำกันว่าเกม Soulborn เกมไหนยากที่สุด ผลสรุปก็คือเขาโหวตให้ Sekiro Shadow Die Twice คือเกมที่ยากที่สุดสำหรับซีรีส์นี้ ผมก็แบบ เอ๊ะ จริงเหรอ เกมนี้มันยากที่สุดเลยจริงๆเหรอ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรก ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากอะไรขนาดนั้น เทียบกับบอสของ Elden Ring ในช่วงท้ายเนี่ย ผมว่าอันนั้นยากกว่าเยอะ แต่ว่าที่ผมคิดว่า Sekiro เนี่ยมันไม่ได้เป็นเกมที่ยากที่สุด นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยผ่านเกม Souls เกมอื่นมาจนคล่องระดับหนึ่งแล้ว ผมก็เลยมาคิดดูอีกทีว่าหลาย ๆ อย่างในเรื่องเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหน จนกระทั่งผมทนไม่ไหวแล้วไปเปิดเล่นอีกรอบแม่มเลย แล้วผมก็ได้คำตอบ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ฟังกัน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง และก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop ถ้าเกิดคุณอยากจะได้คอมพิวเตอร์ดีๆสักเครื่องที่ราคาไม่แพงแต่ว่ามีประสิทธิภาพสูง ผมก็ขอแนะนำร้านนี้ ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปติดตามโปรดีๆจากทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับเอาละก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับผมแล้ว Sekiro เนี่ยมันคือเกมที่ยากที่สุดสำหรับซีรีส์ Soulborn อย่างที่เขาบอกกันจริงไหมมารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นถ้าเกิดถามว่า Sekiro เป็นเกมที่ยากจริงไหม อันนี้บอกเลยว่าจริงแท้แน่นอน มันคือเกมยาก มันคือเกมที่คุณจะต้องตายแล้วตายอีกจนกว่าจะเล่นให้ผ่าน ไม่ก็เลือกที่จะลบเกมทิ้ง เรื่องนี้พิสูจน์มาแล้วโดยเกมเมอร์ชาวไทยจำนวนมากที่หลงซื้อเกมนี้มาเล่น เป็นเพราะเพียงแค่ว่ามันเป็นเกมแรกๆที่มีภาษาไทย บวกกับเกมนี้เป็นเกมธีมญี่ปุ่น สุดท้ายแล้วก็ต้องแตกพ่ายกันไปไม่รู้กี่ราย เห็นบ่นกันยับเลยว่าเกมนี้มันโรคจิต มันยากเกินไปทำให้ใครเล่น ตอนนั้นผมก็แบบอะไรกัน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคือลืมไปเลยเหมือนกันว่าคนอื่นเขาไม่ได้เล่นเกม Souls มาทุกภาคแบบเรา ก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะบอกว่ามันยาก ขนาดผมที่คิดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ยังตายยับยุยี่เป็นทิชชู่เปียกโดนขยำเลย ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากจริงๆ หรือว่าผมแค่ตายจนชินเฉยๆ แต่เมื่อไม่กี่วันเองที่ผมเพิ่งไปเจอบทความที่เขาบอกว่า Sekiro เนี่ยมันยากที่สุดจริงๆนะ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่าอะไรกันที่มันทำให้เกมเนี่ยมันยากกว่าเกม Souls เกมอื่น ซึ่งผมก็เจอข้อที่มันชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ตีความออกมาได้ประมาณหกข้อ ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้ Sekiro มันกลายเป็น Soulborn ที่ยากที่สุด มาเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เกมนี้ไม่มี co-op โดยปกติแล้วเกม Souls ที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม มันก็ต้องมีบ้างแหละนะไอคนที่แบบเก่งมากจนเห็นบอสเป็นขนม และคนเหล่านั้นก็มักจะพร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคนที่ยังเล่นไม่เก่งอยู่เสมอ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าคนแบบนั้นมีอยู่จริง คุณลองไปดูพวกตามกลุ่มเกม Souls ทั้งหลายได้เลย ทุกครั้งที่มีคนโพสต์ขอความช่วยเหลือจะต้องมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ น้ำใจงามกันจริงๆเลยพ่อคุณแต่ว่าสำหรับ Sekiro มันไม่ใช่แบบนั้น คือไม่ใช่ว่า community เกมนี้มันแย่หรือว่าอะไรนะครับ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเกมนี้เขาไม่มี co-op ให้เล่น นั่นก็เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคยากเย็นแค่ไหนก็ตาม สิ่งเดียวที่คุณจะพึ่งได้นั่นก็คือพลังและฝีมือของคุณเองนั่นแหละ ก็จริงอยู่ที่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีพวกไกด์สำหรับการปราบบอสหรือว่าอุปสรรคพวกนี้เป็นแนวทางให้ แต่ยังไงเราก็ต้องเอามาฝึกอะไม่มีทางเลยที่เราจะดูแล้วทำได้ทันทีแน่นอน เทียบกับเกม Souls เกมอื่นแล้วคือแค่แบบขอความช่วยเหลือเรียกเข้ามาในโลกของเรา จากนั้นก็นั่งดูเฉยๆได้เลย เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาช่วยส่วนใหญ่เนี่ยเขาแทบจะ no damage กับบอสได้อยู่แล้ว สรุปแล้วก็คือความยากในข้อเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณต้องพึ่งพลังของตัวเองเท่านั้น ไม่มีเด็ดขาดในเรื่องการขอความช่วยเหลือ ข้อที่สอง เกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีความหลากหลายในเรื่องอาวุธ ก็อย่างที่เห็นว่าใน Sekiro เนี่ยอาวุธอย่างเดียวที่เรามีคือดาบ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้มันก็จะมีในแค่เรื่องที่ดาบทำได้เท่านั้น เช่นการฟันกับการแทง และที่สำคัญเลยคือมันต้องเข้าปะทะในระยะประชิด ซึ่งในส่วนนี้มันจะทำให้หลาย ๆ สถานการณ์เราไม่สามารถพลิกแพลงอะไรได้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเกมที่ผ่านมา เวลาเราเจอศัตรูหลาย ๆ ตัวในฉากเดียวกัน คุณอาจจะใช้อาวุธเป็นพวกหอกหรือว่าดาบใหญ่ไปเลยในการกวาดศัตรูทั้งฉาก หรืออย่างกรณีที่ สอง เวลาที่ศัตรูมันอยู่ไกลหรือว่าคุณไม่ควรจะเข้าใกล้ คุณก็สามารถใช้อาวุธประเภทธนูหรือว่าเวทมนต์แทนก็ได้ แต่กับ Sekiro ข้อจำกัดมันจะอยู่แค่ดาบของเราเพียงเท่านั้น อารมณ์แบบ Dark Souls อนุญาตให้คุณใช้แค่ long sword อะคุณคิดเอากันละกันว่ามันจะยากขนาดไหน ถึงแม้ว่าใน Sekiro เนี่ยมันจะมีพวกแขนกลนินจากับพวกวิทยายุทธให้เราพลิกแพลงได้อยู่บ้าง แต่ไม่ว่าจะยังไงของพวกเนี้ยมันก็มีข้อจำกัด ยิ่งแขนกลนินจาระดับสูงเนี่ยมันใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งเอง แล้วกว่าบอสจะตายอ่ะยังไงก็คือไม่พออ่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาพึ่งฝีมือดาบของคุณอยู่ดี ถ้าเกิดจะถามว่าไอ้เรื่องเนี้ยมีข้อดีไหม คือมันก็ดีนะ เพราะมันไม่มีความซับซ้อนแล้วมันก็เข้าใจง่าย แต่ในเรื่องความหลากหลายความพลิกแพลงได้เนี่ยผมว่ามันน้อยเกินไปจริงๆ แถมมันก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งเลยที่ทำให้ Sekiro เป็นเกม Souls ที่ไม่ค่อยมีคนอยากเล่นซ้ำเท่าไหร่ ก็ตอนกลับไปเล่นมันเป็นอาวุธเดิมกับศัตรูเดิมอ่ะ การเล่นมันก็เลยเป็นแค่การใช้วิธีเดิมๆ เล่นรอบเดียวผ่านผมก็คิดว่ามันก็ตึงพอแล้วไม่ต้องกลับมาเล่นซ้ำหรอก ข้อที่ สาม เกมเนี้ยถูกบีบบังคับให้เล่นแค่ไม่กี่แบบ สิ่งหนึ่งที่ Sekiro นำเสนอจนเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมนั่นคือการ reflect เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆสำหรับการ reflect ก็ง่ายๆเลยมันคือการ perfect parry นั่นแหละ ถ้าเกิดทำติดค่าความสมดุลของศัตรูจะพุ่งขึ้นไวกว่าปกติ และถ้าเกิดหลอดนี้มันขึ้นจนเต็ม เราก็สามารถเข้าไปปิดฉากได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้พลังชีวิตมันหมด ซึ่งมันก็ฟังดูดีใช่ไหมมันน่าจะทำให้เกมเนี่ยดูเดือดและก็ง่ายขึ้น แต่ในด้านความเป็นจริง ผมว่ายังไงมันก็ดูบีบบังคับไปหน่อย เพราะว่าในเกมเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยคุณจะต้องเล่นแบบนี้เท่านั้น trick ในการกลิ้งหลบหรือว่าฉาหลบอะไรแบบนี้คือแทบจะนับตัวบอสได้เลยว่ามีตัวไหนบ้างที่ได้ผล นอกจากนั้นก็คือต้อง reflect วนไป อ่านทางจับจังหวะแล้วก็ reflect วนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดแม่นก็ปิดเกมได้ไว ถ้าเกิดไม่คล่องก็อาจจะช้าหรือว่าชนะไม่ได้เลย แน่นอนว่าในตอนเล่นจริงเนี่ยการ reflect มันก็ไม่ได้ง่ายแบบตีมาแล้วก็ปัดกลับอะไรแบบนั้น เราต้องมาดูด้วยว่าอันไหนที่เรา reflect ได้ ส่วนอันไหนควรจะพุ่งเข้าไปเหยียบหรือว่าควรจะกระโดดเหยียบหัว ซึ่งมันก็ดีนะสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบ parry กับการที่ชอบเข้าปะทะตรงๆ เพราะเกมมันออกแบบมาเอาใจสายนี้โดยเฉพาะเลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายหลบอะผมว่ายังไงคุณก็เล่นเกมนี้ได้ยากแน่ๆ ตอนที่ผมมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยผมก็ต้องปรับตัวเยอะอยู่เหมือนกัน ข้อที่ สี่ เกมนี้ไม่มีระบบ อาร์ พี จี สำหรับข้อนี้ก็อย่างที่รู้กันว่า Sekiro เขาได้ตัดความเป็น อาร์ พี จี ออกไป และก็เหลือไว้แค่ความเป็นแอคชั่นกันเลยแบบ pure ๆ ถ้าเกิดจะถามว่าในส่วนนี้มันทำให้เกมยากขึ้นได้ยังไง อันนี้ก็ต้องลองย้อนมองกลับไปที่เกม Souls เกมอื่นกันก่อน อย่างกรณี Demon's Souls อย่างเงี้ย เวลาที่เราเจอศัตรูที่มันตีแรงแล้วก็อึด ถ้าเกิดคุณจะทำให้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องง่าย คุณจะทำยังไงอะก็ง่ายๆใช่ไหมแบบ basic เลยก็แค่ไปฟาร์ม soul มาอัพเวลอัพเลือดที่ตีแรงขึ้น ไม่ก็ไปฟาร์มแร่มาตีบวกดาบตีบวกอาวุธ แค่นั้นเกมมันก็ง่ายขึ้นแล้ว ในส่วนนี้คือขึ้นอยู่กับคนเล่นเลย ยิ่งถ้าเกิดเราอดทนฟาร์มเยอะเราก็ยิ่งเก่ง ใครที่ขยันขยันฟาร์มหน่อยรับรองเลยว่ามันจะง่ายกันเป็นขนมเลยทีเดียว แต่กับ Sekiro มันไม่มีค่า stat หรือว่าการอัปเกรดอะไรพวกนั้นไง มันก็เลยยาก ก็จริงอยู่ที่เวลาที่เราปราบบอสลงได้ มันก็จะได้พวกความทรงจำสงครามที่ทำให้เราตีแรงขึ้น ไม่ก็ถ้าเกิดเราปราบ mini boss จนสะสมลูกประคำได้ครบสี่ลูก Max เอช พี มันก็จะยาวขึ้น แต่มันก็แค่นั้นนั่นแหละ เวลาที่เราต้องเจอบอสดุๆในช่วงหลังเนี่ยคือมันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย ต่อให้เราเก็บความทรงจำจากบอสมาครบหรือล่าลูกประคำมาจนตัน ยังไงเราก็โดนแค่สองทีตายกับฟันสกิดแบบแมวตะปบอยู่ดี และยิ่งถ้าเกิดคุณเก็บอะไรพวกนี้มาจนครบแล้ว มันก็จะตันแค่นั้นเลย ไม่มีทางไหนแล้วที่คุณจะสามารถทำให้ตัวละครเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านี้ได้อีกแล้ว คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดถามว่ามันมีไหมไอ้เรื่องการฟาร์มเนี่ยจริง ๆ มันก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่การฟาร์มเพื่อเอาชนะบอสได้ง่ายขึ้น แต่มันเป็นการฟาร์มเพราะเราจะต้องใช้เฉยๆ อย่างบอสตัวไหนที่เป็นวิญญาณเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มยันโปรยศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะใช้เคลือบดาบเท่านั้น ถ้าเกิดไม่ใช้คือเราจะแทบตีไม่เข้าเลย ก็จริงอยู่ที่ไอสิ่งเนี่ยถ้าเกิดใช้แล้วเราก็จะสามารถปราบบอสได้ไวกว่าปกติเหมือนกัน แต่มันก็แบบแค่นิดเดียวเองอะไอ moment เวอร์แบบ Dark Souls ที่แบบ New Game Plus เราซัดเวททีเดียวตาย รับรองเลยว่า Sekiro คุณไม่มีทางได้เห็นแน่นอน แม้ว่าคุณจะฟาร์มมาหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ ห้า โทษการตายคือมันเอาเรื่องเลยสำหรับ Sekiro เนี่ยโทษการตายมันอาจจะแปลกกว่าเกม Souls เกมอื่นนิดหน่อยเกม Souls เกมอื่นก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าเกิดเราตาย soul ก็จะตก แล้วเราก็ต้องกลับไปเก็บก่อนที่เราจะตายให้ได้อีกครั้ง ไม่งั้น soul กองนั้นก็จะหายไปเลย แต่กับ Sekiro มันไม่มีครับ moment แบบนั้นเพราะโทษการตายของมันก็คือถ้าเกิดคุณตายปุ๊บทั้งเงินและก็ค่าประสบการณ์สำหรับการเรียน skill คุณจะหายไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ทั้งเงินและก็ประสบการณ์ที่เสียไปเนี่ยคุณจะไม่มีทางนำมันกลับมาได้ใหม่สำหรับในเรื่องเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าแล้วมันหนักหนาตรงไหนฟาร์มใหม่ก็ได้สำหรับเรื่องเนี่ยในช่วงแรกที่เราไม่ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็ไม่ได้ฟาร์ม skill เยอะอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย ผมก็เป็นคนหนึ่งอะที่แบบตายเหรอ เงินหายเหรอ ช่างมันฟาร์มใหม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงหลัง ผมบอกเลยว่าขำไม่ออกแน่นอน ฟาร์มเงินฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี มาอย่างดี แต่ว่าดันพลาดตายขึ้นมาน้ำตาแทบไหลได้เหมือนกันนะ ก็จริงอยู่ที่ภายในเกมเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Unseen Aid หรือว่าสิ่งที่จะคุ้มครองให้ค่า อี เอ็กซ์ พี กับเงินของเราไม่หายไป แต่ว่าค่าเนี่ยมันมีโอกาสติดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แถมถ้าเกิดเราตายบ่อยเกินไป คนรอบข้างเขาก็จะเป็นโรคกันอีก ซึ่งมันจะทำให้ค่าเนี่ยมันลดลง เป็นโทษการตายที่ฟังดูจะไม่โหดร้ายอะไรเลยนะ แต่ผมคิดว่าเป็นแบบเก่าอะดีแล้ว ถึงมันจะตกแต่เราก็ยังมีโอกาสได้กลับไปเก็บคืนแหละนะ ข้อที่ หก ผมว่าบอสในภาคเนี่ยมันตายยากไปหน่อย จริงๆแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าใน Sekiro เนี่ยมันคือเกมที่ใช้เวลาสู้กับบอสนานที่สุด ผมว่ามันก็น่าจะใช่ จะบอกว่ามันอึดเหรอ ก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมันมีหลายร่างครับ คืออย่างน้อยๆอ่ะร่างสองมาแน่นอน และถ้าเกิดเป็นช่วงท้ายนะร่างสามมาแน่ๆ จริงๆแล้วอย่าเรียกว่าร่างดีกว่า มันควรจะเรียกว่า phase ของการต่อสู้ เช่น phase หนึ่งมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แค่เราไม่ประมาทเราก็สามารถล้มมันได้ ส่วน phase ที่สองมันอาจจะเก่งขึ้นไวขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วน phase สามอันนี้คือจัดหนักทุกอย่างทุกความโหดเท่าที่มันจะมอบให้คุณได้สำหรับเรื่องเนี้ยใครที่เคยผ่านบอสแม่ชีใน Dark Souls สามมาก็น่าจะเข้าใจว่ามันคืออะไร อะไรมันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยาก ใช่แล้วครับ ทรัพยากรนั่นเอง เพราะถ้าเกิดคุณไม่เก่งอ่ะ พวกยาหรือว่า item ที่คุณมี คุณอาจจะเสียไปแล้วในการต่อสู้กับ phase แรกๆ แล้วคิดดูว่ากับ phase สองหรือว่า phase สามที่มันยากที่สุดเนี่ย แต่ว่าเราดันเหลือยาไม่เยอะ มันจะยากแค่ไหน แถมถ้าเกิดเราตายนั่นก็เท่ากับว่าเราจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ซึ่งส่วนมากผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยมักจะตายกับ phase สุดท้ายทั้งนั้นแหละทำให้เราจะต้องทนสู้กับ phase แรกวนไปวนมา แล้วก็กลับไปตายกับ phase สุดท้ายเป็นประจำ ในส่วนนี้นอกจากที่มันจะยากแล้ว ผมว่ามันเหนื่อยอะแค่ใช้แรงกายแรงใจสู้ให้ชนะมันก็หนักหนาแล้ว นี่คือต้องสู้ซ้ำๆสู้นานๆเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้อีก ซึ่งอะไรแบบนี้มันทำให้คุณท้อแน่นอน เกมก็ยากชิบหายแล้วยังต้องมาเล่นกับความอดทนอีก เอาจริงๆ เท่าที่ผมเล่นเกม Souls มาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเหล่าบอสใน Sekiro เนี่ยมันสู้ด้วยแล้วเหนื่อยที่สุดแล้ว อาจจะไม่ได้ยากที่สุดแต่ในเรื่องความเหนื่อยเนี่ยคือให้ที่หนึ่งเลย ชนะแต่ละทีแทบอยากจะวิ่งออกไปกรี๊ดจริงๆนั่นแหละครับ นั่นคือ หก ข้อที่ผมรู้สึกชัดเจนเลยว่าเกมนี้มันทำได้ยากกว่าเกม Souls ที่ผ่านมาแบบชัดเจน คือไม่ว่าเกม Souls ที่ผ่านมามันจะยากแค่ไหนก็ตาม แต่เพราะว่า Sekiro มันมี หก ข้อที่ว่ามาเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้เกมนี้มันยากกว่าเกมอื่น คุณลองคิดดูกันละกันว่าถ้าเกิด Dark Souls เนี่ยเขาทำแบบ Sekiro คิดดูกันละกันว่าเกมมันจะเป็นยังไง แบบถ้าเกิดคุณมี soul ล้านหนึ่งแต่ว่าคุณดันพลาดตายจน soul ปลิวหายไป ห้าแสน แบบที่คุณไม่สามารถกลับไปเก็บได้อย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมปิดเกมทิ้งเลย ผมไม่ทนเล่นแล้ว แต่ว่าในอีกแง่หนึ่ง Sekiro มันก็คือเกม Souls ที่ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดเช่นกัน อย่างแรกเลยคือเกมนี้มันเป็นเกมแอคชั่นมันก็เลยเข้าถึงได้ง่าย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีการอัพเลเวลหรือว่าการตีบวกที่ทำให้เกมง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดมองโลกในแง่ดีมันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแทนที่คุณจะเอาเวลาไปศึกษาพวกการบิวอาวุธ สู้เอาเวลาไปฝึก reflex ให้คล่องน่าจะโอเคกว่า ส่วนอย่างที่สองนั่นคือในเกมเนี่ยมันจะมีการบอกใบ้วิธีชนะเกือบตลอดเวลา คือถ้าเกิดเป็นเกม Souls เกมอื่นเนี่ยมันจะไม่มีทางบอกเลยว่าบอสชนิดไหนจะต้องใช้อะไรสู้ แต่กับเกมเนี้ยถ้าเกิดคุณคอยฟังเหล่าทหารในเกมคุยกัน คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลย เช่นถ้าเกิดศัตรูเป็นสัตว์เราก็ต้องใช้ประทัดเพราะพวกมันจะกลัวเสียงดัง หรือถ้าเกิดมันเป็นอสุรกายก็ใช้ไฟ ถ้าเกิดมันถือโล่ก็ใช้ขวานอะไรแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้อะไรแบบเนี้ยเกมมันจะง่ายขึ้นเยอะพอสมควรเลยอย่างที่ สาม คือจุด save ในเกมนี้มันใช้ง่ายมาก ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายตัวละครไปยังพื้นที่อื่นๆ การอัพ skill อัพเลเวลเปลี่ยนชุด หรือว่าการสู้กับบอสตัวเดิมซ้ำๆ ทุกอย่างคือมันจะรวมตัวกันเป็น service คุณที่จุด save ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปโน่นไปนี่ทีอีกต่อไป จะมีก็แค่การเพิ่มความจุน้ำยาเพิ่มเลือดกับการอัปเกรดแขนกลนินจาเนี่ยแหละที่เราจะต้องวิ่งไปหา เอ็น พี ซี เฉพาะทางอย่างเดียวเท่านั้น แต่ที่เหลือก็คือมันจะรวมอยู่ที่เดียวกันเลย สะดวกดีผมชอบมาก ข้อที่สี่ เกมเนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่ดีและคล่องตัวที่สุดถึงแม้ว่าในเกมนี้เขาจะตัดระบบกลิ้งหลุนๆออกไป แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าในเกมนี้เราสามารถเคลื่อนที่ได้อิสระมาก ไม่ว่าจะเป็นการกระโดด การวิ่งหลบ การถอย คือทุกอย่างอ่ะ มันจะวัดจากสติและก็ทักษะของเราล้วนๆเลย ไม่มีอีกแล้วพวกค่าสถิติ iframe ทั้งหลายที่บางครั้งเราก็ไม่อยากจะพึ่ง ถ้าเกิดเรารู้ว่าจังหวะไหนควรจะใช้อะไรควรจะหลบแบบไหน เกมมันก็จะง่าย แถมมันเป็นความง่ายแบบสนุกอ่ะ พอทุก action มันจะเกิดจากเราเองทั้งหมดไม่ใช่ระบบของเกม อย่างที่ห้า อันนี้สำคัญเลย คือเราตายแล้วเราสามารถฟื้นขึ้นได้ก็อย่างที่รู้กันว่าเกมเนี่ยเราสามารถตายและฟื้นได้หนึ่งครั้ง และยิ่งในช่วงหลังเราจะสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งครั้งซะอีก คือมันจะเป็นเหมือนโอกาสให้เราแก้ตัว แบบโอ้ยพลาดว่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟื้นขึ้นมาลองใหม่ก็ได้ ซึ่งอะไรแบบนี้มันเหมือนจะคล้ายว่าเรามียาเพิ่มขึ้นนะ แต่มันจะต่างตรงที่ว่ายาเพิ่มเลือดอะถ้าเกิดปั๊มไม่ทันเราก็จะตายแม้ว่ายาเราจะเหลือเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่กับการฟื้นคืนชีพ ต่อให้เราปั๊มยาไม่ทันเราก็ฟื้นคืนชีพได้อยู่ดี ตอนมีแต้มคืนชีพติดเอาไว้คือโคตรอุ่นใจเลย อารมณ์เหมือนตอนเล่น Fortnite แล้วมีเกราะ ผมว่ามันอุ่นใจกว่าการมียาเลือดอยู่เยอะเลย แต่ไม่ว่ามันจะมีข้อดียังไง ยังไงผมก็ต้องยอมรับอะว่านี่คือเกมที่ยากที่สุดจริงๆ ในเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยผมเห็นด้วยนะ ว่ามันไม่ได้ทำให้เราลากเลือดแบบ Dark Souls ภาคแรกหรอก แต่ในด้านความยากที่ต้องสู้กับศัตรูเพียวๆโดยไม่สนใจเรื่องอื่นเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่ยากที่สุดในซีรีส์แล้วจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีประสบการณ์เกมอื่นจากเกม Souls มาก่อนเลยเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้คุณมาลองเล่นเป็นเกมแรกอะเอาจริงๆในเกม Souls เนี่ยถ้าเกิดถามว่าควรเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกดี ผมว่าเกมไหนก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่เกม Sekiro เพราะว่าเกมเนี่ยคุณจะต้องมีประสบการณ์กับเกมแนวนี้มาก่อน อย่างน้อยๆอ่ะคุณจะต้อง parry เป็น คุณจะต้องหลบเป็น ดังนั้นถ้าเกิดเกมเนี่ยเป็นเกมแรกที่คุณจะเข้าสู่เกม Soulborn นะ อันนี้ผมไม่แนะนำเลย ความดันจะขึ้นมันไม่คุ้มแต่สุดท้ายแล้วยังไงในเรื่องเนี้ยผมว่ามันก็อยู่ที่ความถนัดส่วนบุคคลมากกว่า อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ค่อยชอบการฟาร์มหรือว่าการหาของนานๆ ตอนเล่น Elden Ring ผมก็เลยไม่ได้ไปหาเวทดีๆมาใช้ ผมก็เลยคิดว่ามันยาก หรืออย่างบางคนที่เขาเป็นสาย parry ไม่เน้นหลบเลย เขาอาจจะมองว่า Sekiro ไม่ได้ยากที่สุดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นจะง่ายหรือว่ายาก ผมว่ายังไงตัวผู้เล่นเองนี่แหละที่จะตัดสินได้ดีที่สุด และสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Sekiro กันมาก่อนล่ะครับ คิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากที่สุดอย่างที่เขาพูดกันจริงไหม ถ้าเกิดจริงหรือว่าไม่จริงยังไง ก็อย่าลืมมาแบ่งปันความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เอาจริงๆแล้วสำหรับ Sekiro เนี่ยผมไม่ได้เปิดเล่นมานานแล้วเหมือนกันนะ พอกลับไปเล่นก็แอบตึงมืออยู่เหมือนกัน อะไรที่เมื่อก่อนเล่นได้รอบเดียวผ่าน ตอนนี้คือทำไม่ได้แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันคือเกมที่สนุก ถ้าเกิดไม่ติดว่าผมจะต้อง move on ไปทำเกมอื่นต่อ ผมก็อยากจะเล่นยาวๆเลยอะเพราะเรื่องความยากอะเรื่องนึง แต่ในเรื่องความสนุกอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าค่ายเกมเนี้ยเขาทำเกมสนุกจริงๆ ใครที่ไม่เคยเล่นไปลองซะ แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ไหวอันนั้นก็เสียใจด้วย เอาเป็นว่าต้องลองดูอะถ้าเกิดเล่นไหวผมมั่นใจนะ ว่าเกมนี้จะต้องมอบประสบการณ์ดีๆให้คุณได้แน่นอน ส่วนจะเล่นไหวหรือว่าเล่นไม่ไหว อันนั้นเอาไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ